ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ
เป็นแนวทางของคุณยายสายนะครับผมเนาะ
มื้อนี้อยู่กับ ทางช่องเนาะค่ะพามาตามคุณยายสายเช้าวันออกนะคะ
มาตาม เติมนะครับผม
ก็ได้ยินข่าวว่าคุณยายฝันเพิ่มเติมนะคะ ก็เลยรีบมาเลยนะคะค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ
ปกติผมจะ
ป่าเดี๋ยวเราไปตามแนวทางของคุณยายสายกันเนาะค่ะ
ยังคง
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณยายสายนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันเลขออกนะครับผมมาตามคุณยายสายนะครับผม FC ก็ขอกันมาหลายท่านนะครับผมว่าให้มาตามแนวทางของคุณยายนะครับผมเป็นเลขลับพระธุดงค์เนาะมาสรุปตัวเลขทั้งหมดนะครับผมที่คุณยายให้มาตั้งแต่ต่องวดยันโค้งสุดท้ายนะครับ ก็จะมาพูดคุยกับคุณยายนะครับผมเป็นเช้าวันเลขออกนะครับ ขอถามที่มาที่ไปของเลขพระธุดงค์116ได้ไหมครับยาย
116
ครับ
9 1 971
ครับ17
17
งวดก่อนใช่ไหมยาย
งวดก่อนที่ไม่ได้ซื้อที่ลืมนั่นที่จดไว้ลงไม่ได้ซื้อ
ครับ
ทัดมาก็เลยมา
ของงวดนี้
ทางของงวดนี้ท่านก็เลย พระนั่นท่านพระธุดงค์ท่านก็เลยบอกว่า091
อืมครับ
091ก็7 7 72 73
แกบอก091กับ73
091กับ73
คุณยายจดไว้หรือยังครับ
จดไว้แล้วที่บอกว่าเขาว่าฝันเห็นตะพร้อม
ครับ
ฝันเห็นตะพร้อมก็อายุ แกตายน่ะ86
ครับ หลังจากที่ยายได้เลข091กับ73มา คุณยายก็ฝันเห็นคุณตาพร้อม ตาพร้อมนี่แกเสียตอนนั้นอยู่86ใช่ไหมยาย
86
ครับ
พศแก่274
274แต่ที่นี้เลข274นี่คุณยายเนี่ยตามมากี่งวดแล้วครับยาย
ตามมาทุกงวดเลย จะไม่ออกสักทีมันจะออกงวดนี้แหละ
แกก็บอกแค่2ตัวเท่านี้ไม่ยาย091กับ73เนี่ยเนาะ
ก็บอกท่านี้แล้วก็บอกว่าสองท่านี้สองตัวท่านี้เลย
ครับ
เพราะว่า ทุกๆงวดที่ผ่านมาเราก็ให้แค่สองตัวเนาะค่ะ งวดเมื่อกี้เราก็ให้มาสองตัว
จะให้เสร็จนอนเลยแกไม่ได้บอกอะไรอีกดอก
ครับ แต่ว่าแกนี่ก็เป็นพระธุดงค์มีตัวตนจริงๆนะเนาะยายเนาะ ท่านปู่พระธุดงค์น่ะ
ท่านพูดอย่างนั้นเลย
ครับ ท่านเป็นนักเทศน์เนาะ
091ท่านเป็นนักเทศ091 72 73
73ยายก็หลงๆลืมๆเนาะ <laughs> วันนี้ก็ 72 73แต่ว่ายายจดเอาไว้แล้ว
ลง จดเอาไว้แล้วแต่มันหลง
ถึง ครับถึงว่าเนาะ116กับ17คุณยายหลงไม่ได้ซื้อ
หลงไม่ได้ซื้อ
เพราะยายอยู่เยอะ
งวดนี้ติดต้อง ซื้อไม่ซื้อหรอก
พอได้เลขมันออกปั๊บยายก็มา นึกได้ว่าจดไว้แต่ลืมซื้ออย่างนี้เนาะงวดก่อน
ใช่ลืมซื้อพอเลขออกโอ้ว่าลงนี่นี่เลยซื้อ
ครับ อืม เพราะว่ายายก็หลงๆลืมๆเนาะบางทีแกบอกมาคุณยายก็จำได้แต่ตอนแกบอกนะพอแต่ใกล้ๆวันออกปั๊บคุณยายลืมอีกแล้วเออ
ค่ะ ลืม
ลืม
อืม
ฝันคืนนี้ลูกคุณเช้าเราเนี่ยก็คือจิพอได้อยู่หลายวันแล้วก็เลยหลงหายไปอีกจำไม่ได้ดอก
ครับ ครับ
หลงลืมแต่เมื่อคืนเลยมาฝันเห็นคุณเฒ่า
ครับ
ฝันเห็นแม่เฒ่าจัน
ครับ ยายเคย
ก็อายุแก82แกตาย82
อืมยายเคยฝันเห็นแกสักทีไหม
ไม่เคยฝันเห็นพึ่งฝันเมื่อคืนอย่างว่า
อืม
ไปน้อยช่างแม่เฒ่าจัน
ครับ อืม
มา778นี่
78
จันกับ7อายุแกก็82
อืม
287
แล้วอันนี้ยายชอบไหม274นี่ อันนี้เป็น
274เลยของตะโพงชอบเองก็ตามทุกงวด
อืม ครับ
พอมันไม่ออกที่ทีมันจะออกวันนี้เลย
ครับอืมแต่ว่าอันเลขของพระธุดงค์นี่ก็มี091กับ73เท่านี้แหละเนาะ
มีเท่านั้นแหละ ของตัวฉันแหละ
เพิ่มได้
ที่นี่อันความฝันของอันแม่เฒ่าจันนี่คุณยายชอบไหม82นี่
ก็ชอบอยู่
อายุของแกนี่
ก็ไม่เคยซื้อจักทีก็จะลองซื้อดูนี่แหละไม่เคยซื้อจักทีเลยอายุไม่เท่าจันไม่เคยฝันเห็นจักที
อื ม ครับ
เพิ่งจะฝันเมื่อคืนเนี่ยว่าฝันเห็นแม่เฒ่าจันไป เห็นนำไปน้องช้าง
ครับอืม คือยายจะซื้อไหม82เนี่ย
ซื้อแล้ว
อืมลงให้ FC ไหมยาย82
ใหญ่กับแบบ782
782จันก็คือ782
อืมก็แกเสียตอนอายุ82เนาะ
เออเดี๋ยวตอนอายุ82
งั้นลงให้ FC ด้วยเนาะยายเนาะ
ลงไป
82
82 782
ก็เยอะยายก็ไม่เคยฝันเห็นแกสักทีเนาะ
ไม่เคยฝันเห็นแกดอกไม้ชาวจันแกตายไปตั้งแต่อะไรปีแล้ว
อืมครับ มาฝันเมื่อคืนนี่ยาย
ฝันเมื่อคืนนี่น่ะฝันเห็นแม่ชาวจัน
ที่นี่ระหว่างความฝันกับความฝันของคุณยายกับเลขของพระธุดงค์นี่คุณยายเน้นอันไหนมากกว่ากันเหมือนชอบที่สุดนะยาย
ชอบอันก่อนนั่นแล้ว
อืมชอบของพระธุดงค์นั่นนี่ยาย091นั่นนี่
091
อืมครับ คุณยายได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ยัง
ไปหาซื้อกันไหนโรดไม่เห็นมีใครมาขาย
อืมอืม
ไม่ได้ซื้อดอก
ครับ
782
เอา782หรือว่า82ยายเอาอยู่เก่งเดียวหรือว่าเอา782
ก็เอาทั้งสองตัวไปว่า782กับ82
เอา782มันก็มีอยู่แล้วเด็ก เอา782เฉยหนึ่งเอา82
82มันก็มีอยู่
82ก็มีนะ782ไหม ยายไม่เคยฝันเห็นแกที่อย่างนั้นดิ
มันเคยฝันเห็นจักทีเพิ่งจะมาฝันเมื่อกี้ไม่เห็นแม่ถ้าจันว่านั่งก็งอก
แกพาไปไหนครับ
เขากู้แกนำไปน้อยฉาก ไปไอ้น้อยฉาก
อืม ไปทำอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าแกนำไป
อืมครับ หลังๆยายก็ฝันบ่อยเนาะ เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยได้ฝันเนาะ
อ๋อค่อยได้ฝัน หลงก็ลืมอะไรเลย
ครับ แต่ของพระธุดงค์นี่ก็มี
ฝันน่ะมาคืนน่ะฝันชัดเนี่ย
ครับฝันชาตินี่ยาย
เห็นแม่ตั้งแม่เท่าจัน
อืม
ไอ้นั่งไปน้องฉาก ไปหาไอ้น้องฉากโคกไปชาก็รู้น้อยฉากลาแกจะนำไปโคกไปชา
ครับ แต่ของพระธุดงค์นี่ก็มี091กับ73แค่นั้นเนาะยายเนาะ
เออมีเท่านั้นแหละ
อืมครับ ตัวอันที่ยายชอบเนี่ยก็091กับ73ใช่ไหมครับ
เออชอบอยู่
อืม ครับ274นี่ก็เป็นตัวรองเนาะ
274
เพราะว่ายายก็ตามมาหลายงวดแล้วมันก็ไม่ออกสักที274ก็ขอขอบคุณนะครับผมคุณยายสายเนาะสำหรับแนวทางอันนี้ก็เป็นวันเลขออกแล้วนะครับผม
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็มีฝันเพิ่มเติมเนาะค่ะคุณยายแต่ว่าเลขปู่พระธุดงค์ก็มีแค่2ตัวนะคะ091แล้วก็73นอกนั้นก็จะเป็นความฝันคุณยายนะคะค่ะก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะคะคุณยายก็เพิ่มมาเช้าวันออกนะคะ782นะคะ ก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ ค่ะก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ